Declaration for ASEAN สาเหตุสำคัญสองประการที่4ประเทศ ยกย่องไทย 1. ประเทศไทยมีองค์พระบาทสมเด็จเจ้าหัว ผู้ทรงเป็นแบบอย่างของความดีงาม และทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของประชาชนชาวไทยและชาวอาเซียนทั้งมวล ข้อนี้ นายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียคือตนกูอับดุลรามานท่านเกียรติจำท่านได้ไหมครับ มารดาท่านเป็นคนไทยนะฮะเป็นสตรีไทยมุสลิมชื่อคุณหญิงเนื่อง แต่ไปสมรสกับ พระราชวงศ์มาเลเซีย นั้นตนกูนำหน้านี่ก็เหมือนฐานันดรทางพระราชวงศ์ ของประเทศมาลายูของมาเลเซีย กล่าวในที่ประชุม มีความภาคภูมิใจแทนประชาชนชาวไทย ที่มีองค์พระบาทสมเด็จเจ้าหัว ผู้ทรงมีความดีงาม และทรงเป็นที่รักของประชาชนชาวมาเลเซียและชาวอาเซียนทั้งมวล ตนกูอับดุลรามันนี่ท่านภูมิใจตลอด อายุขัยของท่าน กล่าวในหลายโอกาสในสุนทรพจน์ที่กระผมไปค้นคว้าได้ ท่านบอกท่านดีใจมากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมาเป็นศิษย์ของโรงเรียนเทพศิรินทร์ โรงเรียนเดียวกับพระบาทสมเด็จเจ้าหัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 ท่านรักเมืองไทยมาก ภายหลังจากที่มาลายูได้รับเอกราชจากอังกฤษ ท่านเป็นรัฐมนตรีคนแรก ของประเทศนั้น สาเหตุที่สอง ที่อาเซียนอีก4ประเทศยกย่องเรา ประชาชนชาวไทยมีความรักสมัครสมาน ที่เป็นแบบอย่าง ให้กับชาวอาเซียนได้เรียนรู้ กระผมอ่านถึงข้อที่สองนี้ทีไร ในทุกวันนี้ก็รู้สึกใจหาย ก็ อยู่ที่ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับเราจะได้ช่วยกัน นำพาประเทศชาติกลับคืนสู่ความเป็น ประเทศเกียรติยศอีกครั้งหนึ่งในความทรงจำของประชาคมโลกและชาวอาเซียนให้จงได้ พระราชทานสอนไว้ความจงรักภักดีแท้จริงนี้เองคือความรักชาติรัชกาลที่6พระราชทานสอนไว้ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันครับพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสวยงามมาก งั้นอยากให้ท่านมือเกียรติได้โปรดมีกำลังใจนะครับอย่าได้ท้อแท้หรือหมดกำลังใจ รัชเกล้าทั้งสองพระองค์ยังประทับอยู่กับเรา ไม่ได้เสด็จจากพวกเราไปไหน ท่านผู้เกียรติร่วมกันถวายกำลังใจ ถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและประทับอยู่กับเรา อีกยาวนาน ช่วงนี้กระผมได้พบปะกับประชาชนในหลายจังหวัด หลายท่านเดินเข้ามาเอง มาพูดคุยอย่างเป็นกันเองดีดี มีบางท่านได้ปรารภขึ้น ขอให้ในหลวงอยู่กับเรานานๆนะ ขาดท่านไม่ได้ จริงๆ เป็นกรณีศึกษาพระดำรัสคำสอนของเสด็จเตี่ยของกองทัพเรือ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ฐานเรือกล่าวขานถึงพระองค์ท่านสั้นๆว่า เสด็จเตี่ย ท่านเป็นเจ้านายพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่5ทรงมีความเข้มข้นมากในเรื่องความรักชาติบ้านเมืองคล้ายๆรัชกาลที่6อย่างเช่นพระดำรัสคำสอนข้อนี้ท่านผู้มีเกียรติลองอ่านในสี่บรรทัดข้างล่างก็จะเกิดความ ซาบซึ้งใจที่ท่านได้ ประทานสอนไว้ ข้อความต้นๆก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับ เป็นพระดำรัสในพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่8ครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระราชทานสอนเรื่องความเป็นไทย เดี๋ยวถ้าท่านสนใจภาพใดในที่นี้ท่านขอทาง น้องๆเจ้าหน้าที่สำนักงานเอกลักษณ์ได้นะครับและท่านก๊อปนำไปประกอบใช้ได้เลยวิทยากรกลับจะ กราบขอบพระคุณท่านด้วยซ้ำว่าท่านช่วยนำไปขยายผลให้ ท่านช่วยอ้างแหล่งที่มานิดหนึ่งข้อมูลของท่านจะได้ไม่เลื่อนลอยนะฮะมีความชัดเจน ความดีต้องสร้างขึ้นด้วยตนเองพระราชทานสอนไว้ คนอื่นทำแทนไม่ได้ วันนั้นไปที่จังหวัดอุดรธานี ลูกหลานนักเรียนกับประชาชน ท่านผู้ว่าจัดให้ที่หอประชุมใหญ่ ของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล โอ้เป็นโรงเรียนเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของภาคอีสาน เรียกสั้นๆว่าโรงเรียนอุดรพิท เด็กๆเข้าใจพอมาถึงพระดำรัสคำสอนข้อนี้ พอหลังจากนั้นไม่กี่วัน ส่งภาพมาเข้าไทม์ไลน์กระผมไม่ทราบไปค้นกันได้ไงเก่งมากเลย แล้วเขียนมาที่ใต้ภาพว่ามอบให้อาจารย์เขากรุณาให้เกียรติเรียกกระผมอาจารย์ มอบให้แต่กระผมปรับปรุงตกแต่งถ้อยคำหน่อย เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นสำหรับพวกเราหมายถึงพวกเด็กๆ เขาเขียนมาว่า ความดีไม่ใช่แฟน ทำแทนกันไม่ได้ พระดำรัสคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่อง งานราชการนะครับ เป็นอะไรที่ชัดเจนอย่างมากเลยใช่ ผมชอบมากในพระดำรัส เรื่องงานราชการมีความหมายอย่างไรเช่นเดียวกับ ภาพต่อไปเรื่องความสุจริตยุติธรรมนี่ท่านดูสิครับสอเสือต้องเปลี่ยนเป็นตอทหารนี่คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยคนละความหมายเลยนะ ท่านเราต้องดำรงให้สอเสืออยู่ตรงนี้ ไม่มีทอทหารเข้ามา ความหมายจะเปลี่ยนไป นั่นแม้กระทั่งพยัญชนะการที่ท่านจะใช้ ก็ต้องมีความรอบคอบถี่ถ้วน ไม่ พลั้งเผลอไม่ผลีผลามเหมือนคนไทยแต่โบราณสอนเด็กๆจะดีได้ต้องรู้จักการยับยั้งชั่งใจ ไม่ผลีผลามกระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กลับกลายเป็นความบกพร่องให้เกิดขึ้นแก่ตนแก่พ่อแก่แม่ และองค์กร งั้นข่าวตอนนี้โอ้ขับรถชนกันอะไรกัน ดื่มสุราเมายา มันก่อนจับอยู่กับมือเนี่ยปล่อยให้ไปฉกนักท่องเที่ยวได้ น่าเหลือเกินนักท่องเที่ยวไปจับเองก็อีกเรื่องนี้นี่จับอยู่กับมือ เป็นเราก็ไม่รู้จะไปจูบทำไมหัวงูเนี่ย นะ นี่จะไปจูบหัวงู คนที่จับงูก็พอดีกัน ไม่รู้หน้าที่รับผิดชอบมากัดก็ผมไปดูใน สคริปต์ที่ใครส่งมาให้แม้กัดไม่ปล่อยเลย ดีไม่เอาไอ้งูกลับไปเมืองจีนซะด้วย เนี่ยอะไรที่ควรกระทำไม่ควรกระทำต้องแนะนำนักท่องเที่ยวจะ ประมาทไม่ได้ ทั้งต้นแบบของชาติไทยที่ทุกคนยังพูดกันจนบัดนี้ ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเหมือนใครก็เหมือนสมเด็จย่าโถเนี่ยท่านข้าราชการมีใครลืมพระองค์ท่านลง เสด็จจากพวกเราไปตั้งนานแล้ว วันนั้นอาจารย์ชาว ปากากยอ แสดงปาฐกถาพิเศษที่โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงเชียงใหม่ พอพูดถึงสมเด็จย่าท่านพูดต่อไม่ได้ฮะ ท่านขอจบเลยลงจากเวทีท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เนี่ยประสานมิตรเนี่ย พูดผ่านไมโครโฟนอาจารย์เวลายังเหลือ ดิฉันพูดต่อไม่ได้ เรื่องสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์ท่านไม่เคยจากดิฉันไปไหนคะท่านผู้มีเกียรติท่านรองอธิการบดีคะ ท่านอยู่ที่นี่และท่านมือมาจับไปที่หัวใจท่านจะอยู่ที่นี่ของดิฉันตลอดไป สมเด็จย่าทรงเป็นแบบอย่างจริงๆนะครับเนี่ยท่านลองให้ ลูกหลานนักเรียนเยาวชนได้ศึกษาในพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ท่าน มีหลายภาพซึ่งผมคิดว่าเวลาคงจะไม่ค่อย เอื้อนัก แต่เอาเป็นโอกาสหน้าผมจะไปกราบเยี่ยมทุกท่าน ใหม่นะ ขอเชิญท่านรับชม VTR ซึ่งจัดทำขึ้นโดยสำนักนายกรัฐมนตรี กระผมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นคู่พระบารมีของแผ่นดินไทย พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยตรากตรำพระวรกายเพื่อความสุขความเจริญของพสกนิกรชาวไทย ตั้งแต่พื้นที่แห่งล้านนาไทยณวัดพระธาตุดอยสุเทพ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อทรงเยี่ยมเยียนพสกนิกรชาวไทยแม้ในถิ่นทุรกันดารด้วยความยากลำบากตั้งแต่เรายังไม่เกิด ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขปวงประชาราษฎร์โดยนามพระราชฤทัยที่ทรงมีเมตตา นานาอารยประเทศต่างพากันเทิดพระเกียรติพระองค์ถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตราบจนกระทั่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ห่างไกลความเจริญและทิศทางการพัฒนาจึงปรากฏให้เห็นเด่นชัด และประชาชนชาวไทยก็มีความรักสมัครสมานสามัคคีที่ชาติต่างๆพากันชื่นชมโสมนัส ความแบ่งแยกทางสังคมจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามแต่อันมีที่มาจากทัศนคติทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป โดยลืมความเป็นชนชาติเดียวกันอันไม่สมควรเกิดขึ้นกับเราคนไทยทุกวันนี้ ดังนั้นเราจึงต้องร่วมกันเสริมร่วมกันสร้างความรู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้น เราคนไทยทุกคนรักกันมากในอดีตรักกันจนกระทั่งเป็นที่กล่าวขานไปทั่วถึงอัตลักษณ์ของคนไทยที่เปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตยิ้มสยามความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ถือเป็นสุภาพชนแบบอย่าง ลูกหลานเยาวชนในวันนี้จึงต่างล้วนเป็นความหวังของครอบครัวและประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนหนึ่งกล่าวว่าครอบครัวเป็นเกษตรกรอยู่บนเขาบนดอยที่ไกลจากตัวจังหวัด และเห็นภูมิลำเนาตั้งแต่ยังเป็นพื้นที่ปลูกพืชเสพติดที่สร้างปัญหาให้แก่ชุมชนและจังหวัดกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ใครต่อใครห่วงใยแต่ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมและพระราชทานแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชผัก การบริหารการใช้จ่ายของครอบครัวตามแนวพระราชดำริ และโครงการหลวงที่ได้ฟื้นฟูพื้นที่ จากมีปัญหามากมาย กลับกลายเป็นพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตร เป็นไร่ส้ม ไร่สตรอเบอรี่ พืชผักผลไม้ เป็นรายได้สู่ครอบครัวและชุมชน แก้ไขปัญหาการปลูกกัญชาปลูกฝิ่นให้หมดไปโดยสิ้นเชิง คุณยายชาวไทยมุสลิมที่จังหวัดนราธิวาสได้ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทั้งสองพระองค์ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจในทุกครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศคุณยายกล่าวว่าทางราชการไม่เคยต้องมาบอกให้ผู้คนไปรอเฝ้ารับเสด็จในจำนวนเท่าโน้นเท่านี้ แต่เราชาวไทยมุสลิมทุกคนต่างพร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานประทับเป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทยตราบชั่วกาลนาน ในชีวิตหนึ่งนี้เราปวงชนชาวไทยทุกคนมีความซาบซึ้งใจ ตระหนักในความเป็นชาติที่บรรพชนในทุกยุคทุกสมัยตลอดระยะเวลาอันยาวนานได้สั่งสมคุณงามความดีที่เป็นจิตวิญญาณของประชาชนชาวไทยทุกผู้ทุกฝ่ายที่จะตั้งมั่นดำรงรักษาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง เราจับมือกันรักกันเสริมสร้างความรู้รักสามัคคีนำพาประเทศไทยสู่ความร่มเย็นเป็นสุขที่ยั่งยืนสืบไป
ท่านผู้มีเกียรติครับก่อนที่ผมจะกราบลาท่านเพราะเดี๋ยวพบท่านอีกทีตอนพิธีปิดเห็นว่าจะมี ผู้แทนสถานีทูตคณะทูตมาร่วมงาน 5-6 ประเทศในช่วงบ่ายซึ่งโหทำไมช้ามากนะฮะบ่ายแล้วเดี๋ยวท่านเดินทางกลับกันยังไงเนี่ย กระผมขออนุญาตสรุปเรื่องที่กราบเรียนท่านให้จบลงภายในไม่เกิน5 นาที ประเทศไทยมี76 จังหวัดใต้ร่มพระบารมี กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของ76 จังหวัด เป็นอปทในรูปแบบพิเศษเช่นเดียวกับเมืองพัทยา แต่เมืองพัทยาก็ยังอยู่กับจังหวัดชลบุรีไม่ได้แยกออกไป นั้นความหวังของใครต่อใครที่จะเกิดพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษอย่างเช่นกรณีนำร่องที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีแม่ระมาดพบพระ3 อำเภอ ยังอยู่กับจังหวัดตากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษในเชิงของความเป็นประเทศซึ่งมีพรมแดนเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือสหภาพพม่า หรือเมียนมา ก็น่าจะเป็นเศรษฐกิจพิเศษ อยู่กับตากได้ต่อไปไม่ควรไปตั้งขึ้นเป็นจังหวัดใหม่อันนี้นักวิชาการหลายคนพูดกันเพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่เพิ่มจังหวัดไปเรื่อยๆซึ่งจะทำให้เสียทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แผนที่ ความสัมพันธ์โยงใย ของพื้นที่นะครับการเพิ่มจังหวัดไปเรื่อยๆซึ่งไม่น่าจะถูกต้อง กระผมได้กราบเรียนท่านเรื่อง tax sharing system ระบบสรรพากรประเทศ เรา แชร์รายรับรายจ่ายร่วมกันความร่ำรวยแต่ละพื้นที่ไม่ได้เท่าเทียมกันกระผมกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติเรื่องการเชื่อมโยงของรัฐบาลไปสู่76จังหวัด ที่เรียกว่าภูมิภาคนั้นภูมิภาคท่านอย่าไปละทิ้งช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงด้วยภูมิภาคคือตัวเชื่อมโยงรัฐบาลไปสู่76จังหวัด และภูมิภาคก็ต้องไปทำงานร่วมกับท้องถิ่นให้เกิดการคานอำนาจที่เหมาะสม ท้องถิ่นคือเจ้าบ้าน ภูมิภาคคือผู้มาปฏิบัติหน้าที่เพียงชั่วคราว แล้วก็พ้นจากหน้าที่นั้นไปจะเป็นใครมาจากไหนก็ได้ดังนั้นในอดีตจึงมักไม่นิยม ตั้งข้าราชการซึ่งมาจากอำเภอนั้นจังหวัดนั้นกลับไปดำรงตำแหน่งในพื้นที่ของตนเอง ก็จะทำให้การทำงานเกิดความยากลำบากนี่เป็นแนวคิดของท่านพิสารมุรศาสตร์สาธร ปลัดกระทรวงมหาดไทยในอดีตนะครับว่า จะไม่นิยมการตั้งให้บุคคลซึ่งมาจากจังหวัดนั้นอำเภอนั้นกลับไปทำหน้าที่ในจังหวัดหรืออำเภอของตนเอง